ซึ่งต้องบอกว่าเป็นน้ำพริกโคตรกุ้งเสียบเลยนะคะ เพราะว่าแทบจะมองไม่เห็นเครื่องเลยนะ แบบมีแต่กุ้งเสียบเน้นๆเลยนะคะ นี่ดูสิดูสิเห็นไหมเนื้อกุ้งทั้งนั้นนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel เชฟแว่น and มนุษย์เมียนะคะ แล้ววันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำน้ำพริกกุ้งเสียบใส่กระปุกขายกันค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าเหมาะมากๆเลยสำหรับที่เราจะทำขายแบบได้ทั่วประเทศเลยนะ เพราะว่ามันเก็บได้นานค่ะ แล้วก็ถือเป็นการถนอมอาหารแบบนึงนะคะ สูตรนี้รับประกันได้เลยว่าอร่อยกลมกล่อมค่ะ ถ้าเกิดอยากรู้แล้วว่าทำยังไง กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา แล้วเข้าไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
เพื่อติดตามไอเดียทำอาหารใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับ กดไลค์เชฟแว่นด้วยนะ
อันดับแรกเรามาดูในส่วนของเครื่องปรุงกันก่อนเลยนะคะ เครื่องปรุงมีอะไรบ้างคะ
วัตถุดิบหลักเลยนะครับ วันนี้เราจะใช้เป็นกุ้งเสียบ
กุ้งเสียบกับกุ้งแห้งต่างกันยังไงคะ
กุ้งเสียบนะครับ ก็คือจะเอากุ้งไปเสียบไม้แล้วก็ไปลมควันครับ ลมไม่แห้งเลยนะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นกุ้งแห้งนะครับ เขาก็จะไปเคี่ยวในน้ำ เคี่ยวไปเรื่อยๆเลยนะ จนมันงวดไปเลยเสร็จแล้วก็ไปตากแดดอีกทีหนึ่งครับ
อืมวิธีการมันต่างกันนั่นเองเนาะ ส่วนผสมต่อไปคืออะไรคะ
ส่วนผสมตัวต่อไปนะครับ หอมแดง กระเทียม น้ำตาลทราย กะปิ แล้วก็พริกแห้ง อันนี้เราเอาเม็ดออกแล้วนะครับ มันจะไม่ค่อยเผ็ดนะ แต่ถ้าเกิดใครชอบเผ็ดก็สามารถเพิ่มได้นะ
นี่เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูนิดนึงนะคะ คุณผู้ชมจะเห็นว่าเราจะกรีดตรงกลางนะคะ แล้วก็แกะเม็ดออกไปแล้วนะ เหลือเม็ดติดแค่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
น้ำตาลโตนด น้ำมะขามเปียกครับ
น้ำตาลโตนดอยากให้เพื่อนๆดูนะคะ จะเห็นว่ามันจะค่อนข้างนิ่มๆนะคะ เราจะไม่เอาอันที่มันแบบเป็นฝาแข็งๆนะ
นั้นเขาเรียกน้ำตาลปึก
อ่า แบบแข็งๆไม่เอา อันนั้นมันหวานแหลมนะคะ โอเค ทีนี้มาลงมือทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเราจะทำอะไรก่อนคะ
เดี๋ยวอันดับแรกนะครับ เนื่องจากกระเทียมเราใช้เยอะนะ เราใช้วิธีการปั่นเอานะครับ เดี๋ยวเราจะปั่นกระเทียมกันนะ
บางคนอาจจะบอกว่าทำไมไม่ใช้กระเทียมไทยมันหอมกว่า เออ ถ้าเกิดใครสะดวกก็ใช้ได้เลยนะคะ
แต่ถ้าเกิดใครจะใช้เป็นกระเทียมไทยก็ไม่ต้องปอกเปลือกก็ได้นะครับ
อืม ปั่นไปได้เลยเนาะแต่ว่าต้นตำรับที่เขาสอนเรามา
อือฮึ
เขาจะใช้ผสมกันระหว่างกระเทียมจีนและกระเทียมไทยอย่างละครึ่งนะคะ แต่ว่าพูดตรงๆเราขี้เกียจนะคะ เราลองดูแล้วมันก็ไม่ได้หอมต่างกันมากนัก ก็ขออนุญาตใช้เป็นแบบนี้เลยละกันเนาะ
เสร็จแล้วเราก็ปั่นเลยครับ เวลาปั่นนะครับ ก็อย่าปั่นนานเกินไปนะครับ ให้เราซุยๆขึ้นมาดูนิดนึงนะครับ เนี่ยอย่างด้านล่างได้แล้ว แต่ด้านบนยังเป็นแบบเม็ดๆอยู่นะ แล้วก็ซุยขึ้นมาครับ เอาด้านล่างขึ้นมาด้านบนลงไปนะครับ ไม่ต้องให้ละเอียดมากนะครับ
คืออย่าปั่นปรื๊ดยาวไปเลยนะคะ สังเกตว่าเมื่อกี้เนี่ยเราปั่นแค่ประมาณสักห้าวิหรือสิบวิเองนะ
ให้มีตัวเนื้อกระเทียมอยู่อย่างประมาณนี้นะ เสร็จแล้วเราก็พักไว้ครับ
ก็ตักกระเทียมออกมาแยกไว้ก่อนนะคะ
เดี๋ยวต่อไปเรามาเตรียมหอมแดงกันนะครับ เนื่องจากหอมเรามีขนาดใหญ่นะ แล้วก็ผ่าครึ่งก่อนครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเข้าเครื่องสับเนาะ
ซึ่งเครื่องที่ช่วยในการสไลด์ของเราวันนี้ก็คือตัวนี้นะคะ วิธีการใช้ก็คือ
ใส่ใบสำหรับหั่นเล็กนะครับ แล้วก็ปิดฝาครับ ใส่ลงไป แล้วก็กดครับ
โอ้
รวดเร็วครับ
ไม่ต้องสไลด์เลย
หลังจากที่เราปั่นหอมกับกระเทียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับนำกุ้งเสียบของเราครับมาคั่วครับ
จริงๆจะคั่วในกระทะใบบัวใบใหญ่ๆเลยก็ได้นะคะ ถ้าเกิดมีนะคะ
คั่วด้วยไฟกลางนะครับคั่วให้แห้งกรอบๆไปเลยนะครับเป็นการไล่ความชื้นในตัวกุ้งออกอีกรอบนึง
ทีนี้ต้องบอกก่อน เวลาที่กุ้งมันยังร้อนอยู่อะ เราอะจะไม่รู้สึกอะค่ะว่ามันกรอบแล้วหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเพื่อนๆอะอาจจะต้องแบบเริ่มหัดคั่วจากทีละนิดก่อนนะคะ แล้วก็พอมันเย็นปุ๊บลองเอามาหักดูนะคะว่ามันแห้งดีไหมนะ แล้วก็จับเวลานั้นเป็นเวลาส่วนตัวของเราไว้นะคะ เพราะว่าขนาดกุ้งของแต่ละคนไม่เท่ากัน เกิดว่าเราบอกเพื่อนๆว่าเออคั่วห้านาที แต่ว่ากุ้งของเพื่อนอาจจะตัวใหญ่กว่านี้ มันก็จะยังไม่แห้ง หรือถ้าตัวเล็กกว่านี้มันก็อาจจะไหม้เกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ระบุให้นะคะ ก็ลองไปเช็คกันเอาเองนะคะ
Okay.
แต่ว่าคือต้องพยายามคั่วตลอดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะไหม้เนาะ
อือฮึ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราขอคั่วที่เหลือให้หมดก่อน แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันค่ะ
เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเรามาเจียวกระเทียมกันนะครับ
การเจียวกระเทียมนี้เราต้องใช้ไฟแบบค่อนข้างจะอ่อนใช่ไหมคะ
กลางๆไปทางอ่อนครับ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าไฟมันแรงไปเนี่ยคือลงไปฟู่ไหม้เลยนะ <laughs> ไม่ได้นะคะ ใครไม่เชี่ยวชาญ อย่าทำแบบนี้ เพราะถ้าไหม้จะไหม้ทั้งหมดนะคะ อันนี้อุณหภูมิไม่แรงนะคะ อุณหภูมิประมาณแค่สักหกสิบองศาเองเนาะ
วิธีการเจียวนะครับเราต้องคนตลอดนะไม่อย่างนั้นนะข้างล่างมันจะติดกระทะแล้วก็จะไหม้ได้นะครับ หลังจากที่เราเจียวกระเทียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับใช้เวลาเจียวประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับปริมาณกระเทียมของเพื่อนๆนะครับว่าใช้ที่ปริมาณเท่าไหร่นะครับอันนี้เราใช้ปริมาณหนึ่งกิโลกรัมนะครับมันก็เลยใช้เวลานานหน่อยแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆลดหลั่นลงมาก็อาจจะกินเวลาน้อยหน่อยก็ได้นะครับเสร็จแล้วเราก็ช้อนขึ้นครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับกระเทียมเจียวของเรานะครับเสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆนำไปผึ่งไว้ให้สะเด็ดน้ำมันก่อนนะครับพอไปผึ่งไว้ให้สะเด็ดน้ำมันนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเรามาเจียวหอมกันนะครับเนื่องจากว่าตัวหอมของเรามีปริมาณน่าจะเยอะกว่าตัวกระเทียมนะเพราะฉะนั้นเราจะค่อยๆเจียวนะครับ ใส่ไปประมาณนี้ก่อนนะครับค่อยๆทยอยเจียวเอานะครับอย่าใส่มากไปนะครับเพราะว่าหอมนี่ไม่เหมือนกับกระเทียมนะครับเจียวให้เหลืองสุกเลยนะครับ นี่คือหอมเจียวของเรานะครับที่เราเจียวไปเป็นเวลาประมาณสิบห้านาทีนะครับใช้ไฟกลางไปทางอ่อนนะทีนี้เราก็ตักขึ้นมาพักไว้ก่อนนะครับ ตักขึ้นมาพักให้สะเด็ดน้ำมันนะครับ แล้วเราก็ไปเจียวส่วนที่เหลือต่อเลยนะครับ ค่อยๆทยอยเจียวเอานะครับอย่าเจียวทีเดียวเยอะนะครับแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันหลังจากที่เราเจียวหอมทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ ครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเราจะมาคั่วพริกกันนะครับนี่คือพริกที่เราเตรียมไว้นะครับที่เราเลาะเม็ดออกเรียบร้อยแล้วนะครับใส่ลงไปในกระทะได้เลยครับใช้ไฟอ่อนนะครับคั่วไปเบาๆพอครับคั่วให้พอสีมันเปลี่ยนไปนิดนึงพอนะครับหลังจากที่เราคั่วพริกตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราก็จะพริกตัวนี้ครับไปโขลกไปทำเป็นพริกป่นนะครับเดี๋ยวต่อไปจะเป็นวิธีการย่างกะปินะครับถ้าเกิดใครไม่มีใบตองนะครับแนะนำให้ใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับหาแผ่นฟอยล์มาแผ่นหนึ่งนำช้อนมากดๆเกลี่ยๆให้เป็นแผ่นบางๆนะครับ เสร็จแล้วก็พับครับ แล้วเราก็มาเผากับกระทะเลยครับ ถ้าเกิดใครมีใบตองหรือว่ามีเตาถ่านก็เผากับเตาถ่านก็ได้นะครับวนๆถูๆนี่เลยครับจะได้ร้อนไวๆมากขึ้นนะครับอ่าสัมผัสได้ว่าตัวกะปิเราเริ่มเดือดแล้วนะครับเดี๋ยวฟอยล์เราก็เริ่มร้อนขึ้นแล้วนะครับ ขณะไปพักไว้ก่อนครับเตรียมการเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้วเดี๋ยวต่อไปเรามาเจอกันในขั้นตอนการทำน้ำพริกกุ้งเสียบกันเลยนะครับใส่น้ำมันลงไปนิดนึงครับประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับพอใส่น้ำมันลงไปแล้วครับเกลี่ยให้ทั่วนิดนึงนะครับแล้วก็ใส่น้ำตาลโตนดของเราครับเอาลงไปผัดนะครับ พอน้ำตาลเริ่มละลายครับทีนี้ก็ใส่น้ำมะขามเปียกครับ แต่ก็เคี่ยวไปสักพักนึงนะครับเสร็จแล้วให้เราใส่กะปิครับ แต่ก็เคี่ยวไปสักพักเลยครับ เคี่ยวจนน้ำมันงวดลงนะครับ พอกะปิละลายหมดเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราใส่น้ำตาลทรายครับ หลังจากที่เราเคี่ยวไปสักพักหนึ่งแล้วครับจนน้ำเราเริ่มเหนียวแล้วนะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับให้เราใส่หอมเจียวครับที่เราเจียวไว้นะครับ ตามด้วยกระเทียมเจียวครับ ผัดให้เข้ากันก่อนนะครับ เสร็จแล้วให้เราใส่พริกป่นครับที่เราโขลกไว้นะครับพอผัดเครื่องปรุงทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ให้เราใส่กุ้งเสียบที่เราเตรียมไว้ครับ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ หลังจากที่เราผัดส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็พักไว้ให้เย็นครับ
โอเคค่ะ และนี่ก็เป็นน้ำพริกกุ้งเสียบนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นน้ำพริกโคตรกุ้งเสียบเลยนะคะ เพราะว่าแทบจะมองไม่เห็นเครื่องเลยนะ แบบมีแต่กุ้งเสียบเน้นๆเลยนะคะ นี่ดูสิดูสิเห็นไหมเนื้อกุ้งทั้งนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะเอาไปทำขายนะ โฆษณาได้เลยว่าสูตรนี้เป็นสูตรโคตรกุ้งนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครจะขายในราคาที่ประหยัดก็อาจจะลดทอนในส่วนของปริมาณกุ้งลงได้นะคะ ก่อนที่เราจะไปชิมกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต้นทุนกันดีกว่านะคะ ซึ่งรายละเอียดต้นทุนเดี๋ยวเราจะเขียนไว้ให้ข้างใต้คลิปนะคะ แต่ว่าต้นทุนที่เราใช้ไปทั้งหมดอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ต้นทุนรวมทั้งหมดเลยนะครับจะอยู่ที่ห้าร้อยหกสิบบาทแปดสตางค์
ทำได้ทั้งหมด
หนึ่ หนึ่งพันห้าร้อย กรัม
ก็คือประมาณ สิบห้า กระปุกนะคะ เพราะว่าเราใส่กระปุกแล้วประมาณ หนึ่งร้อย กรัมค่ะ จะตกต้นทุน
กระปุกหนึ่งหนึ่งร้อยกรัมจะอยู่ที่ สามสิบเจ็ด บาทครับ
อันนี้คือต้นทุนนะคะ สามสิบเจ็ด บาทยังไม่รวมตัวกระปุกนะ ตัวกระปุกนี่ก็ไม่เกิน สอง บาทนะคะ ซึ่งวันนี้ที่เราเพิ่งไปเจอมานะที่งานออกร้านหน้าห้างแห่งหนึ่งนะคะ เขาขายอยู่กระปุกละเท่าไหร่คะ
แปดสิบบาท
แปดสิบ บาทนะ กระปุกเล็กกว่านี้ด้วยซ้ำนะคะเออ
อือฮึ
ก็หมายความว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทำนะคะ แล้วไปขายกระปุกละ แปดสิบ เท่าคนอื่นเนี่ย ก็คือได้กำไรเท่าหนึ่งนั่นแหละเนาะ เพราะฉะนั้นก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียที่น่าทำมากๆเลยนะคะ แต่ต้องบอกก่อนว่าสูตรนี้เนี่ยเราจะไม่เน้นหวานมากนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะไปทำขายในแหล่งที่คนแถวนั้นชอบทานหวานเนี่ย อาจจะต้องเพิ่มน้ำตาลอีกนิดนึงเนาะ อันนี้ปรุงตามตากล้องชอบนะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะลองมาชิมให้ดู นี่เราตักมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมหม่ำกันได้เลย กุ้งเน้นๆเลยค่ะเพื่อนๆ แทบจะไม่มีเครื่องเลยนะคะ หม่ำพร้อมกันนะ หนึ่ง สอง สาม อืม คือจะบอกว่ามันนัวนะคะ แล้วก็มันจะเปรี้ยวๆเค็มๆนะ แล้วมีหวานปะแล่มปะแล่มนิดนึง แต่ว่าสูตรนี้คือจะแบบออกเปรี้ยวเค็มนะคะ ซึ่งเพื่อนๆนะสามารถที่จะแบบเพิ่มเกลืออีกนิดนึงก็ได้ ถ้าเกิดว่าจะเอาไปคลุกข้าวนะ เพราะว่าอันนี้คือเราทำมาสำหรับที่จะเอาไว้แบบทานแกล้มเล่นๆ กินกับผักสดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะเผื่อเพื่อให้เอาไว้คลุกกับข้าวได้ด้วย ก็แนะนำว่าให้เพิ่มเกลือกับน้ำตาลอีกอย่างละนิดหน่อย และแอบกระซิบนิดนึง ถ้าเกิดว่าทำขายก็อย่าลืมใส่พวกผงชูรสลงไปหน่อยก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าคนไทยติดผงชูรสเนาะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนถ้าอยากจะได้รูปสวยๆเอาไว้ไปโพสต์ขายนะคะ เราจะถ่ายรูปแล้วก็เอาไปโพสต์ไว้ให้ที่แฟนเพจนะคะ เราใส่ชื่อแฟนเพจแล้วก็ใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างใต้คลิปแล้วนะ ให้เพื่อนๆกดตามลิงก์แล้วก็เข้าไปดาวน์โหลดรูปไปใช้ได้เลยค่ะ เราอนุญาตให้เอารูปไปใช้ได้ฟรีนะคะ แต่ว่าแอบมากระซิบบอกเรานิดนึงละกันเนาะ ไม่ว่าจะบอกทาง inbox ก็ได้หรือโพสต์บอกใต้รูปก็ได้นะคะ ว่าขอนำรูปไปใช้หน่อย เราอนุญาตให้ใช้ได้ฟรีเลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ